ด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
หันออกมาหันเก้าอี้ออกมา
Happy birthday to you.
เคารพเคารพเคารพ โมเมนต์อย่าเพิ่งลงเคารพ
เคารพพ่อแม่
Happy birthday to you.
เคารพพ่อแม่ก่อนค่อยไปต่อ เคารพพ่อแม่ก่อน
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มานี่มือทามือทา
ให้โชคดีสุขีวันเกิ
ดึงพัดลมลงให้หน่อยพัดลมพี่
ด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
ปิดก่อน นะ
ให้ได้สมดังฝันใฝ่
ปิดแล้วปิดเลย
จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
หาปั่นเรื่องแรงหาปั่นเรื่องแรง
เฮ้ย
ให้คนรัก
เมียฟ้อนในบักห่านี่
มี ดาษดื่
มันยาก
มัน
น
มันยาก
ฟ้อนงามเด้นี่
มันยากกูดิ
สิ่งใด
ย่านจะได้นวด
ลุล่วง
เพิ่นย่านขาเมียเพิ่นปั้น
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
บางลูกบางลูก To ไป
นั่งลงนั่งลง
คาง
นั่งลง
ไปคาง
มันจะลุกขึ้นบ่ได้เลย
ไป
บัวทองนั่งข้างๆ
บ่ได้
มันบังรูปบังรูป ซิดดาวบัวทองนั่งลงจ้า
บ่จะลุกบ่จะนั่งดี
บัวทองซิดดาว
เดี๋ยวพี่เรา
นั่งไม่ได้ เรานั่งไม่ได้ขออภัย
ทำไมถึงนั่งไม่ได้
ในโอกาสของพี่อายุครบเท่าไหร่นะคะ
79
79ขอให้พี่
มาโถ
ตั้งจิตอธิษฐาน
ไก่แต่สิเจ๊สิแล้วตอนนี้
มีความประสงค์ในสิ่งที่เป็นมงคลชีวิต
นับ
เรียนเชิญค่ะแล้วก็
ไป80ที่ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านนับได้79 79
เรียนเชิญ
ไก่ยังว่าแมวย่านนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านห้วย บ่ฮอดจ้าเถื่อไผพนับก็79 เจ๊สิ
ได้เลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเนื่องในงานวันเกิดของ
โตมือให้กัน
ขออนุญาตนั่งนะคะ ขออนุญาต
เชิญนะครับ
เรียนเชิญพี่ได้มอบ
อยากผัว
มงคลต่อ ชีวิต ของคุณพี่ประยูร
เพื่อน 4397
79 ปีนะพี่เนาะ มีที่ไหนเป็น
จัดงานวันเกิดให้กับ คุณพี่ประยูรนะครับ และมีประธานที่ปรึกษา กล่าว
สำหรับวันนี้นั้นก็
อวยพรให้นะครับ
พิเศษที่สุด วันหนึ่งนะครับ คณะ รีแลก ได้นัดกันมาชุมนุมหน้าที่แห่งนี้ นะครับ ก็ดังที่ท่านเลขาก็ได้ ดำเนินกิจกรรมเป็นบางส่วนแล้วนะครับ คือเริ่มตั้งแต่ท่านประธานของเรา มีอาการไม่สบายต้องเข้ารับการรักษาผ่าตัดที่โรงพยาบาล นะครับ พวกเราบางส่วนเป็นตัวแทนไปเยี่ยม ไข้เยี่ยมอาการของท่านไปให้กำลังใจท่านนะครับ ท่านก็ออกจากโรงพยาบาลมา พักฟื้นที่บ้านนะครับ ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง ถามท่านเมื่อเช้านี้ท่านก็บอกว่า ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับหายเจ็บหายป่วยแล้วนะครับ ทำงานได้ทุกอย่างตามปกตินะครับขณะนี้ก็ได้เวลาที่ท่านพักผ่อน นะครับ ขอพักรู้สึกจะพักผ่อนอยู่ในห้องนะครับก็ขอตัวไปพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาก็ท่านกิติ ก็ สายตาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าหากว่ามองไม่เห็นโลกภายนอกแล้วก็เป็นปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็เป็นภาระกับครอบครัวกับแม่บ้านกับลูกหลานกับคนใกล้ชิดก็จะเป็นภาระ ซึ่งท่านก็เคยไปทำการรักษา นะครับ แล้วที่โรงพยาบาลค่ายที่วารินชำราบ อาการนั้นก็เริ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปทำให้มันเรียบร้อยนะครับทีนี้ไปที่โรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ ก็คิดว่า ก็คงปลอดภัยกลับมาทำให้ มองเห็นแสงสว่างนะครับ ในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะประกอบกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ใครเนาะ
พี่เฉลิม
โอ้
กันม้วนทีเดียวเลย
ครับ ถ้าเป็นเด็กก็คงจะโดน
ไม่เหลียว
ตำหนิโดนด่าว่านะครับ
บนไม่เหลียว
แต่นี่ก็อายุมากแล้วนะครับอายุมากแล้ว
ผมก็เป็น
ก็คงเป็นไปตามวัยนะครับ คือ ช่วงอายุของคนเรานี้นะครับ จาก50 60ในช่วงนี้ ก็ร่างกายก็ยังเข้มแข็งนะครับแข็งแรง การเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆในร่างกายของเราในมันสมองเหมือนกันนะครับ ก็จะดำเนินไปตามปกตินะครับโบราณท่านว่า ช่วงที่จะมีปัญหานะครับ ถ้าใครผ่านพ้นไปได้ก็อายุก็จะยั่งยืนไปอีกก็คือช่วง 70 ถึง 80 ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในการที่จะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยในการที่จะไม่เจ็บไข้ ในการที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบาย ต้องรักษา สุขภาพ รักษาตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ก็ถ้าถึง 80 พ้น 80 ไป นะครับ ท่านก็บอกว่า เหมือนผมนี่แหละครับก็มีกำลังใจนะครับ80ขึ้นไปถึง 90 นี่ก็ สบายนะครับ
วัยกำลังกินกำลังนอนค่ะ
ว่านอนสอนง่ายนะครับ
แดงบบู
หมอสั่งให้ทำอะไรก็ทำ